เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน LUCKINCOINS ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปี เติมผ่าน ID Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจไม่ refund 100% แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line @luckin หรือ Facebook Fanpage LUCKINCOINS หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง LUCKINCOINS นะครับ ไปเริ่มด้วยแลกเปลี่ยนก่อนนะ2 แสงก่อนแล้วกันนะ2 แสง เดี๋ยวกด2 แสงปุ๊บผมปิดนะ แล้วก็ลุ้นกัน1ไปแล้ว2ไป เดี๋ยวให้วอล์กเสร็จวอล์กให้เสร็จก็ค่อยปิด ค่อยเปิด ค่อยเปิดพูดผิด มา ลุ้นกันว่าจะเป็นตำนานหรือเปล่า ตำนานทีเหอะ ตำนานที ตำนาน ไม่ใช่แล้ววะ ผมว่าเกลือวะ ผมว่าเกลือวะพาดูข้างล่าง ไม่ใช่ตำนานแล้ววะ โอ้ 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 ไอตัวนี้ เชวี่แม่งโคตรเกลือ เกลือแบบ เกลือสุดๆแล้วตัวเนี้ย ไม่มีตัวไหนเกลือกว่านี้แล้ว มันเกลือที่สุดในบรรดาที่จะสุ่มได้แล้วอะ หัวโล้นแบบโดอ้วนอีกต่างหาก แม่งเอ้ย ถือว่าล้างเกลือ ทีนี้มีเพชรอีก 7,000 ไปสุ่มใช้เพชรดีกว่านะ 3,000 แล้วก็ 4,000 เนี่ยผมจะสุ่ม2อันนี้นะ เอาเป็น 4,000 ก่อนไหม 4,000 มันไม่ค่อยวอล์กอะไม่ใช่อะไรนะ ถึงมันจะขายได้ก็เถอะแต่ ผมสุ่มหลายรอบแล้วแม่งไม่เคยวอล์กให้ผมเลย งั้นผมขอสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอ้ 3,000 อ่ะถึงมันจะขายไม่ได้แต่มันวอล์กแน่นอนใช่ไหมถูกไหม อันนี้ก่อนนะ เหมือนเดิมนะ ปิดเหมือนเดิมไป1 แสงวอล์กหรือเปล่า เฮ้ยวอล์กปิดดิ วอล์กวอล์กวอล์กว่ะ เฮ้ยจริงๆ walk อะมันได้ตังค์นะอันนี้ได้เงินเลยแหละอย่างน้อย10กว่าล้านเพราะว่าเป็น94มันก็ขายได้ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นถ้า walk เนี่ยได้ลุ้น คือต่อให้เป็นตัวไม่แพงก็ขายได้เงิน M อ่ะอย่างน้อยก็ มาลุ้นกันตำนานเปล่า ตำนานทีเขาวะ ถ้าตำนานนี่แพงแน่ป่ะ ตำนานโอ้โหไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ตำนานอีกแล้วอ่ะปะดูเลย อย่าบอกนะว่าตัวเดิมอ่ะตัวเดิมนี่ฮาเลยนะ ตัวเดิมนี่ฮาแบบโคตรๆอ่ะ อย่าอังกฤษนะ อ๋อไม่ใช่ตัวเดิมแล้วว่ะ95ว่ะ โอ้ยังดียังไม่ใช่94ตัวเดิมอ่ะ อย่างน้อยก็เท่าไหร่น่าจะ10กว่าล้านป่ะนี่ไง10กว่าล้านจริง 3,000 เฮ้ยกดไลค์ผมหน่อยดิใครยังไม่กดไลค์นิ้วด้วนปะเนี่ยใครยังไม่กดไลค์กดซะอย่าให้ผมคิดว่าทุกคนเป็นคนนิ้วด้วนช่วยๆกันใครกดแสดงว่านิ้วไม่ด้วนแล้วก็ใครกดก็ขอให้ดวงดีด้วยนะไม่เกลือแบบผม <laughs> ใครกดไลค์ 3,000 3,000 300,000เอ้ยแต่อันนี้มันเกลือนี่หว่าอันแรกอะกดไปก่อนอันนี้เกลือ อีกอันหนึ่งนะถึงจะได้ลุ้นเนาะ300,000ป่ะ300,000 1 2ไป ปิด เดี๋ยวให้มันวอล์กให้เสร็จ ลุย ตำนานไหม ขอตำนานๆ ยังไม่มาสักตัวเลยเนาะตำนานมันวอล์กมารอบที่3แล้วเนี่ย ตำนานไหม ตำนาน โอ้ไม่ใช่ เฮ้ยแต่กรอบมันสวยจังวะ กรอบมันสวยกว่าทุกทีปะ มาลุ้น มาดูข้างล่าง ตาล่าไหม โอ้โหไม่ใช่ว่ะ มัน97อ่ะก็ว่าทำไมกรอบมันสวยๆปะ ต่อไปก็แพ็คที่ทุกคนรอคอย 1,500 FC นะครับ ใช่ไหมหมดแล้วอย่างอื่นหมดแล้ว 1,500 เนี่ยแหละ เอาไงเนี่ยสูตรอะไรดีอะกดที่ R9 สัก3ทีไหมแล้วก็ล่อซะเลยไป1 2 3 1,500 FC ลอยไปกับตากด แพ็คแรกมันยังไงนั่นอยู่ลืม โอเคอ่ะแพ็คที่2สิถึงจะได้ลุ้น ทีเผลอไปเลย ปิด ตื่นเต้นไว้ตื่นเต้นตื่นเต้น ไป เช็ค ตำนาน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  ตำนาน ตำนาน ตำนานจริง เอาวะ ได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วทีนี้ ดูดิธงอะไร เอาแบบบนหน้าปกอะเอาแบบบนหน้าปกเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นโดอ้วนบนหน้าปกปะทุกคน เห็นโดอ้วนบนหน้าปกใช่ไหมเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้ ลอกเลยนะลอกเลยนะก๊อปปี้วางเลยนะ ไป เอาแบบบนหน้าปก เอาแบบบนหน้าปก เอาแบบบนหน้าปกนะ บ้า โอ้ยเขียวโอ้ ตัวอะไรวะน่าจะบุตกัดปะธงนี้น่าจะบุตกัด อ่ะดูข้างบนมา กูเห็นเขียวๆกูจะตะโกนแล้วเมื่อกี้ บุตกัดแหละจำทรงผมได้ บุตกัด โอ้เนี่ยทำไมมันไม่ก๊อปกันหน้าเนี่ยตรงนี้ก็มีโดอ้วนทำไมมันไม่ก๊อปไปอ่ะสีเขียวนึกว่าใช่แล้วผมก็เห็นเขียวๆแล้วพอผมเลื่อนไปนี่อ้าวเห็นธงอื่นมันไม่ใช่แล้ว เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็101นะ โอ้เสียดายจะออก101ใช่101มีไม่กี่ตัวเองปะ นั่นดันออกเป็นปูดการ์ด101มีกี่ตัวเอง เนี่ย101มีแค่4ตัว แค่นี้มันยังไม่พอวะทุกคนผมสุ่มแพ็คนี้ด้วยดีกว่า ใครอยากดูผมสุ่มแพ็คนี้บ้างสุ่มให้ดูเป็นวิทยาทานไป เดี๋ยวอาจารย์กดไลค์ไป4ทีกดทำไม4ทีกดแค่3ทีก็พอแล้ว ซื้อเรียบร้อยไปลุย แพ็คนี้349 บาท ตัดสดไม่ได้เติมผ่านร้านนะ เพราะว่าถ้าเติมผ่านร้านเติมได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ลุ้นนะอันนี้เกลือก่อนปะ อันนี้น่าจะเกลือก่อนปะเดี๋ยวถ้ามันวอล์กผมปิดนะ อันนี้เกลือก่อนใช่ใช่ อันนี้เกลือก่อนแพ็คนี้แหละแพ็คนี้แหละ4 แสงจานได้จัดไปอ่ะ4 แสงก็4 แสงอ่ะ1 2เช็คก่อนว่ามันปิดเปล่า3 4ไป บอกให้เสร็จ เอาตัวเดียวกับบนหน้าปกเนี่ยนะเนี่ยตัวเดียวกับที่ปิด ไปลุ้น เอาตัวเดียวกับตรงนี้นะเอาตัวเดียวกับข้างบนเนี้ยที่ปิดเนี่ย ตำนานตำนาน ตำนาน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  ตำนานเฮ้ยตำนานจริง ได้ลุ้นอีกแล้วโว้ย ได้ลุ้นอีกแล้ว ตำนานจริง เหมือนไหมเหมือนไหมนี่เหมือนบนหน้าปกไหมทุกคน เหมือนบนหน้าปกรอบนี้ต้องใช่ มาดูข้างล่าง บราซิลขอบราซิล บราซิล เขียวเขียว โอ้ไม่ใช่ว่ะ มันไม่เขียวว่ะมันสีอะไรสีน้ำเงินปะ เนเธอร์แลนด์ไลกาดเหรอ เออน่าจะไลกาดเนเธอร์แลนด์ ไปดู1 2 3ฟานเพอร์ซี่โอ้โห ไลกาดอย่างดีกว่าอีกไม่นึกถึงฟานเพอร์ซี่เลยนะผมนึกถึงไลกาดเกลือดิแบบนี้รออะไร <laughs> แบบนี้เกลือดิใช่ไหม